สวัสดีครับวันนี้ เรามาดูวิธีเซต ไมล์จักรยานนะครับ รุ่นนี้ ครับ CATEYE Padrone Padrone บวก ประมาณนี้นะครับ รุ่นยอดฮิต วิธีการเซตนะครับก็ง่ายๆ ด้านหลัง อันนี้อันนี้คือไมล์ผ่านการใช้งานมาแล้ว สมมุติว่าเราเคยเอาไปใส่เสือหมอบ แล้วเราจะเปลี่ยนเอาไปใส่เสือภูเขาขนาดล้อที่มันต่างกันเนี่ย ก็ต้องเซต ค่าใหม่นะครับ ไม่งั้น มันก็จะเพี้ยนเวลาวัดระยะนะครับ ด้านหลังก็จะมีปุ่มอยู่สามปุ่มนะครับ อันนี้เป็นปุ่ม reset อันนี้เป็นปุ่มเหมือนปุ่มเมนูนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่ม ปุ่มที่เปลี่ยนค่า หรือว่าเวลาใช้งานเราจะกดปุ่มนี้เปลี่ยนหน้าจอนะครับ แต่ถ้าเป็นเวลา setting เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นปุ่มเปลี่ยนค่า อันนี้เป็นเหมือนปุ่ม confirm นะครับ อันนี้เป็นปุ่ม reset นะครับ อันนี้ไมค์มันเคยใช้มาแล้วนะครับเนี่ย เพราะนั้น ผมเคยใช้ตัวนี้ปั่นไปแล้วประมาณ แปดสิบสี่กิโลนะครับ เสือหมอบ ค่ามันก็จะเป็นค่าของเสือหมอบนะครับ เดี๋ยวผมแทรกตารางขนาด ของแต่ละ ล้อไว้ให้นะ ก็คือหนึ่งล้อหมุนหนึ่งรอบเนี่ยไปได้ระยะทางกี่ มิลลิเมตร มันจะต้องเซตค่า ตรงนั้นนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันจะใช้หลักการก็คืออ่านสัญญาณที่ มันไอตัว เซนเซอร์ตัวส่งกับตัวรับเนี่ยมันวิ่งผ่านกัน เพราะอันนี้เราติดที่ซี่ลวดใช่ป่ะฮะไอตัวนี้ แล้วนี้เราติดที่ตัวเฟรมจักรยาน เวลามันวิ่งผ่านปั๊บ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 มันก็จะนับว่าล้อหมุนไปหนึ่งรอบสองรอบสามรอบสี่รอบ มันก็จะไปคำนวณเป็นความเร็ว มันก็เลยต้องรู้ว่าเราใช้ล้อขนาดเท่าไหร่ นะครับอ่ะเรามาดูวิธีเซตกันนะครับตอนนี้ก็ กดปุ่มนี้ก่อน ปุ่ม reset นะครับ กด จึ๊ก อ่ะพอเรากดปุ่ม reset แล้วครับ ค่าแรกเลยที่จะให้ตั้งก็คือหน่วยที่ใช้ในการวัดนะครับ อันนี้เราใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว หรือว่ากิโลเมตร per hour เนี่ย นะครับ มันก็กระพริบกระพริบอยู่ตรงนี้ ถ้าเรากด confirm มันก็โอเคเป็นกิโลเมตร per hour แต่ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นไมล์ต่อชั่วโมง เราก็กดปุ่มนี้ครับ ปุ่ม ปุ่มนี้กด ปึ๊บ มันก็จะเปลี่ยนมากระพริบเป็นไมล์ per hour ตรงนี้นะครับ กดอีกทีก็เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่บ้านเราก็แน่นอนครับใช้เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้ว แต่ก็ลองดูนะครับเผื่อใครเขาเซตผิดไว้จะได้รู้นะครับ อ่าสมมุติอันนี้เราเสร็จแล้วเราเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็กด confirm ที่ปุ่มนี้ ครับพอกด confirm ปุ่มนี้ปุ๊บนี่มันจะขึ้นมาเซต แล้วก็เป็นรูปล้อกลมๆเนี่ยครับก็คือเซตค่าขนาดล้อนั่นเอง นะครับในที่นี้ ผมจะเซต ให้เป็นของที่เขาอยากได้ก็คือ ล้อเสือหมอบเจ็ดร้อยคูณยี่สิบสาม ซี นะครับ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบสาม ซี มันก็ต้องได้เท่ากับเท่าไหร่เดี๋ยวดูตารางกัน อ่าดูตารางแล้วเจ็ดร้อยคูณยี่สิบสาม ซี มันสองศูนย์เก้าหกก็ค่านี้เลยเนาะ <laughs> แต่ถ้าเราอยากได้ค่าอื่นอยากได้ขนาดอื่นเราก็เซตเราก็กดนี่นะครับ กดอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกดตรงนี้ กดตรงนี้ค่ามันจะค่อยๆเปลี่ยนจากเจ็ดก็เป็นแปดจาก นั้นก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกไล่ไปเรื่อย นะครับ อ่าสมมุติเราได้หลักนี้เราตั้งเสร็จแล้วอ่าเป็นหก อุ้ยเลย สอง สาม สี่ ห้า หกอ่า เราจะเปลี่ยนเป็นหลักต่อไปทำไงครับจะเปลี่ยนเป็นหลักต่อไปก็ต้องกดปุ่มนี้ปุ่มปุ่มเดิมเนี่ยครับที่เปลี่ยนค่าเนี่ยแหละกดค้างไว้พักหนึ่ง เดี๋ยวผมกดให้ดูมันก็จะเปลี่ยนไปหลักถัดไป ตึ๊กอ่าก็มาเป็นเลข ถัดไปละพอเรากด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 แบบเร็วๆ มันก็จะเปลี่ยนค่าอ่า โอเคสมมติผมตั้งเสร็จแล้วครับตั้งเสร็จแล้วก็กด confirm กด confirm ก็กดปุ่มนี้ครับ กดเลยจึ๊ก เรียบร้อยทีนี้ก็จะมาหน้านี้ครับหน้าถัดไปก็จะบอกว่า เซตเป็นรูปแบบแบบไหนก็อันนี้เราใช้ยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับแต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นสิบสองชั่วโมงเป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม อย่างเงี้ยก็กดอันนี้ได้นะครับ อันนี้ผมอยากได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ใช้อันเดิมนะครับ ทีนี้เราจะมาเซตเวลาครับข้างล่างยังเป็น หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เป็นค่าเซตจากโรงงานนะครับเราก็กดค้าง อ่ากดค้างที่ปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับมันก็จะขยับมาหลักนี้แล้วเราก็เซต ตอนนี้ทุ่มห้าสิบ ครับทุ่มห้าสิบก็สิบเก้าห้าศูนย์ ก็เสร็จเลยสิบเก้าอ่าทีนี้จะไปหลัก หน่วยข้างหลังนะครับก็กดค้างอีก ปั๊บ โอ้โห กดเหนื่อยเลยทีนี้ห้าสิบที กดไปรัวๆ ห้าสิบโอ้เร็ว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  จะห้าสิบแล้วอีกนิดนึง โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็กด confirm เหมือนเดิมครับกดปุ่มนี้ กดจึ๊ก แหม พอมาหน้านี้ก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรให้เสร็จแล้วครับ ก็เรียบร้อยนะครับ วิธีเซตไมล์ CATEYE แล้วก็ค่าที่เมื่อกี้ปั่นว่ามีปั่นไปแล้วกี่กิโลที่ overdrive overall ไอตัวเนี้ย โอ ดี O เนี่ยก็หายไปหมดแล้วครับ เพราะมันโดนเซตไปแล้วเป็นศูนย์หมดแล้ว ก็พร้อมใช้งานสำหรับ รถคันใหม่ของเราได้ต่อไป ครับก็ คงมีวิธีเซตแค่นี้นะครับ ไว้ ถ้ามีไมล์อะไรแปลกๆมาเดี๋ยวเราเซต ถ้าหาวิธีเซตไม่เจอแล้วไม่เจอใครทำใน YouTube เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกที โอเคงั้นแค่นี้ครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ